มันห้อยและเท่ดี มันสวยเป็นในหินพลังสกาล่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพมันทำให้เลือดคล้ายๆว่าเลือดเนี่ยมันหมุนเวียนมันกระตุ้น
มันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่มาจากภูเขาไฟเข้าไปปรับเปลี่ยนสภาพภูมิร่างกายของเราเนี่ยนะ ให้ดีขึ้น
มันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายสิบประเทศ
ศึกษาค้นคว้ากันมา100 กว่าปีแล้ว
เมื่อเราเอาน้ำในแก้วนี้นะครับ มาไว้ที่เหรียญเนี่ยเรียกว่าเป็นการชาร์จจะทำให้น้ำนั้นมีพลังออร่าเกิดขึ้นเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยคือน้ำตัวนี้มันจะไป ทำให้ร่างกายเราเนี่ยสุขภาพเราดีขึ้น
เมื่อนำมาห้อยมันก็เข้าไปปรับน้ำในร่างกายปรับเลือดอะไรต่ออะไร
เรื่องปวดเมื่อยหัวเข่าเส้นอะไรต่างๆทั้งหลายดีมากสำหรับผู้สูงอายุ
ผมตั้งแต่ได้พลังสุภมงคลหรือสากลเรียกว่า Fusion Essence Quantum Pendant
ครับ
ทุกอย่างในชีวิตผมดีขึ้นหมดแล้ว
น่าจะไม่เกที่พอผมใส่พอห้อยเหรียญนี้ปุ๊บนะฮะผม36แล้วฮะเมื่อวานคนทักเหลือ18เองพี่ดอน
โม้หรือเปล่าเนี่ย
มันเหมือนกับอะไรอย่างหนึ่งที่ให้ทั้ง กำลังใจ แล้วก็ให้พลังงานกับตัวเรา
รู้สึกว่าสาวขึ้นจริงไหมฮะ
ก็แข็งแรงขึ้นเช้าไม่มีใจสั่นไม่มีอะไรกระโดดพุ่งเรียบร้อย
ไอ้เรื่องที่พี่เคยไปยุเล่นไว้สมัยเก่าว่าหลอนหนังบูตกจากภูเขาบ้างอะไรโดนช้างถีบบ้างอะไรบ้างนะโดนงวงฟาดบ้างอะไรเงี้ยช้ำหมดเลยในตัวผมจะช้ำหมดทุกตัวเลย พอมาห้อยเคยก็
ดีขึ้น
ไม่มีเลย
สำหรับผู้ที่ สูงวัยหรือไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ
ครับ
คือถ้าได้แขวนเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังให้เรา
เพิ่มพลังให้
แข็งแรงขึ้น
แม่ผมหิ้วปีก
เป็นไร
นึกว่าไปแล้ว ผมก็เอา เหรียญเนี่ยให้แม่หลังจากนั้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งให้หลานมารับบอกว่าแม่แข็งแรงแล้วกลับไปแล้วเดี๋ยวนี้เดินรอบบ้านอยู่เนี่ย
ตอนนี้แขวนมานานแล้วครับ
ก็นานแล้วค่ะ
แล้วรู้สึกด้วยตัวเองเลยว่าแข็งแรงมีแรงเหมือนคนไม่ป่วยเลย
ใครมาเยี่ยมบอกว่า นี่แหละคนป่วย
ไก่ได้รับผลชัดเจนที่สุดเลยอ่ะก็จากที่เคยปวดเมื่อยตัวมากๆนะคะนอนสบายเลยค่ะพอตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึก alert เลยอ่ะ
รู้สึก active ขึ้น
โอ้โหมากมากเลยค่ะ
อยู่ๆตัวเองนี่หมดลมเลือดออกตลอดเวลาเป็นลิ่มๆเลย พี่รู้ว่าพี่ตายแน่แม่ก็อยู่ไม่ได้แล้วนี่ก็เอาเหรียญเนี่ยมาห้อยคอพี่ครึ่งชั่วโมง พี่ลุกขึ้นได้
อยู่ในห้อง ICU ช่วย ฝากนี่ไปแล้วไปวางที่ตรง
ที่จิตใจที่หัวใจ
ฮะหลังจากนั้น น้องเขาโทรมาบอกว่าพี่เขา ขยับตัวได้แล้วนะแล้วก็ลืมตา
ก็เอาเหรียญที่ไปวางไว้นี่นะ
ผมตายแล้วฮะผมตายเลยครับไม่ใช่ว่าเหมือนตายไปแล้วจริง
ๆโอเคหยุดหายใจแล้วใครมาช่วย
เอางี้ไหมถามหมอที่ว่าถ้าจะเอาเหรียญนี้ใส่คอให้เขาเนี่ยหมอจะอนุญาตไหม
คุณปู่สะอาดบอกภรรยาผมว่าให้เอาไปคล้องคอและเอาเหรียญเนี่ยวางไว้ที่หัวใจเขานะครับ 4 โมง 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นเลือดซาลงซาลง
ก็จนกระทั่งหยุด
ผมกล้าคุย
ว่า
เพราะว่า เห็นกับตาไง
เห็นกับตา
หลานเราเองไง
ครับ
หลังจากที่ผมได้ศึกษาเรื่องพลังสุภมงคลเรื่องพลังงานสกาล่าผมก็เลยเชื่อมั่น 100% ว่า เหรียญพลังสุภมงคลเนี่ยเป็นตัว
ช่
วยผม
และสิ่งอันนี้เนี่ยเราได้มาจากแผ่นดิน ของดีๆแผ่นดินในโลกนี้มีครับ ที่จะช่วยสร้างพลัง ให้กับเราเนี่ย มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนคนจนในประเทศของเราได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคนดีมีสาระนะครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมตามปกติเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ กรุณาติดตามรับชมรายการอย่างต่อเนื่อง วันนี้เรามีเรื่องราวที่ดีๆ เป็นเรื่องราวที่ให้ข้อคิดเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่รับชม จะร้องอ๋อเลยทีเดียวว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เองจะเป็นท่านผู้ใดสักครู่หนึ่งนะครับ
สุรพลมาแล้วกลับมาอีกครั้งกับคอนเสิร์ตเพลงดังคิดถึงสุรพลสมบัติเจริญเพลิดเพลินกับสีสันตระการตาของบรรดาแดนเซอร์มืออาชีพพบกับทายาทเสียงทองของสุรพลสมบัติเจริญสุรชัยสุรชาติสุรบดินทร์สมบัติเจริญพร้อมด้วยมิตรสหายและศิษย์สุรพลล้นเวทีคอนเสิร์ตคิดถึงสุรพลสมบัติเจริญวันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยบัตรราคา 2,000 บาท 1,000 บาท 500 บาท 400 บาทและ 300 บาท ติดต่อสอบถามได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ 13 สาขาไปรษณีย์ไทย 67 สาขาในกรุงเทพและปริมณฑล Call Center 02 262 3456 02 262 3456 หรือติดต่อหาซื้อได้ที่บริษัทมีเดียเอ็มพายจำกัดอยู่ในซอยลาดพร้าว 101/3 02 370 3270 02 370 3270 ด่วน
และคม
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลซึ่งถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่าง แล้วก็เป็นครอบครัวตัวอย่างทั้งหัวหน้าครอบครัวทั้งแม่บ้าน นะครับบุคคลท่านนี้เมื่อ เรามองในวงการบันเทิงพอเอ่ยชื่อของท่าน ทุกคนก็มีความรู้สึกเดียวกันหรือว่าคล้ายๆกันว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของการใช้ชีวิตคู่ และด้วยความเป็นแบบอย่างที่ดีของเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตคู่ จึงอยู่กันมาจนครบ50 ปี ในการใช้ชีวิตคู่นะครับ ส่วนตัวของหัวหน้าครอบครัวนั้น ถึงแม้อายุมากขึ้นก็ยังใช้ความพยายามมุมานะในการเรียน จนกระทั่งจบปริญญาเอก คือเรียน แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรฐานของสถาบันการศึกษาทุกประการ ซึ่งก็เป็นแบบอย่างที่ดีของบุคคลที่ พัฒนาตัวเองโดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของอายุนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกได้ดี บุคคลท่านนี้ที่เป็นคู่ก็คือ คู่รัก ตลอดกาลนะครับก็คือคุณสมบัติเมทะนีและคุณกาญจนาเมทะนีสวัสดีครับพี่แอดสวัสดีครับพี่ตุ๊
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับวันนี้มาทั้งคู่เลย ถามจริงๆพี่ตุ๊คิดนานไหมครับที่จะออกรายการคู่วันนี้
ไม่ได้คิดเลยมั้ง
ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
อยากออก
ครับ
อยากออก <laughs> อยากออกนะฮะ
อยากออก
วันนี้มีเด็กในทีมงานเขาบอกพี่ตุ๊ใส่เสื้อสวยจังมาเป็นดอกกุหลาบเลยตั้งใจหรือเปล่าครับเพราะว่าวันนี้บอกจะคุยในเรื่องของครบรอบ
เปล่าคือเป็นตัวอย่าง
ตั้งใจ
50 ปีชีวิตคู่
ตั้งใจค่ะ
ตั้งใจเลยนะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอรบกวนถามพี่แอดก่อนดีกว่านะครับ พี่แอดเป็นคนภาคอีสาน
ผมเกิดอีสานครับผมเกิดอุบลราชธานี
เกิดอุบล
ครับเกิดที่นั่นเกิดได้7 วันคุณพ่อก็พาลงมากรุงเทพแล้วพอ
คุณพ่อคุณแม่อาชีพอะไรล่ะครับ
คุณพ่อเป็นข้าราชการรถไฟ
อ๋อ
คุณแม่เป็นหลานสาวเจ้าเมืองอุบล
หลานสาวเจ้าเมืองอุบล
ครับเจ้าเมืองอุบลนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็คุณพ่อก็ไปพบคุณแม่ที่นั่นโดยที่ก็ไปเกิดความรักขึ้นที่นั่น
อ๋อ อ๋อครับ
ความรักงอมก็กลายเป็นเรื่องแต่งงาน นะครับ
พี่แอดเคยได้ยินคำที่พ่อพูดให้ฟังไหมเรื่องของการ ใช้ชีวิตคู่หรืออะไรต่างๆลูกในวันข้างหน้าโตขึ้นมามีเมียมีอะไรก็ดูให้แล้วมันระวังหน่อยนะต้องเลือกยังไงอย่างเงี้ย
ความจริงแล้วเนี่ยพ่อไม่ต้อง บอกหรือไม่ต้องสั่งสอนเลยนะครับเราดูตัวอย่างจากคุณพ่อ
ครับ อ๋อ
ทุกอย่างนะครับที่
พ่อเป็นแบบอย่างที่ดี
คุณพ่อเป็นแบบอย่างทุกอย่างครับทุกประการในเรื่องของความเป็นสุภาพบุรุษ
ครับ อ่า
ความเป็นแมนนะครับความเป็นนักกีฬาความเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในสัตว์ความเป็นผู้มีศีลธรรมจรรยาที่ดีงาม
ครับ อ่า
คุณพ่อเป็นตัวอย่างหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้อง ไป รับคำสั่งสอนจากท่านเลย
อ๋อเรียกว่ารู้ได้โดยธรรมชาติ
ท่าน รู้ได้เลยครับเพราะว่าท่านเป็น
ครับ
คนตัวอย่างอยู่
แล้วส่วนพี่ตู้ล่ะครับ คุณพ่อพี่ตู้เป็นคนที่ไหนแล้วคุณพ่อคุณแม่พี่ตู้ทำอาชีพอะไร
คุณพ่อก็ เป็นรถไฟเหมือนคุณพ่อแพ้นะคะข้าราชการเหมือนกัน
อ๋อรถไฟเหรอครับ
การรถไฟ
ข้าราชการเหมือน
การรถไฟ
สมัยก่อน
กันค่ะ
นี้เขามีนโยบายที่ดีเหมือนกันนะครับ <laughs> อ๋อคุณพ่อการรถไฟ
รถไฟเหมือนกันครับ
เป็นคนขับรถจักรหรือเปล่าครับ
หัวหน้ากอง
หัวหน้ากอง
หัวหน้ากองโดยสาร
โดยสารรถไฟ
อ๋อแสดงว่าเจอกันตั้งแต่เด็ก
ๆครับคุณพ่อพี่เป็นหัวหน้า กองกลางการรถไฟ
อ๋อกองกลาง
กองกลางคือเป็น
นี่กองกลางนี่กองโดยสาร
อ๋อ
ครับ
มีบ้านพักอยู่ในบริเวณเดียวกันค่ะ
กองกลางกองโดยสาร
กองโดยสาร
แล้ว คุณพ่อบอกพี่ตู้ว่ายังไงบ้างบอกว่า ลูก พอดีมีลูกของคนในแวดวงรถไฟเนี่ยหน้าตาเขาดีลูกต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะพ่อเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีค่ะ
แล้ว
ก็มีเป็นห่วงบ้าง
เป็นห่วงบ้าง
เป็นห่วงบ้างตอนที่ เรา มาร่วมชีวิตกันนะครับ
ร่วมชีวิตกัน
เป็นห่วงว่า เขาถ้าว่าเขาต่อไปเนี่ยถ้าก็เป็นพระเอกแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะอาจจะเปลี่ยนแปลงไหม นะครับเพราะว่ากลัวว่าพระเอกทั่วๆไปเนี่ยก็มักจะ ลืมชีวิตคู่ในบางคู่นะครับในบางคู่คือพอแต่งงานปั๊บก็ ไปได้ กุ๊กกิ๊กคนอื่นอะไรต่อๆไปเป็นห่วง
อ๋อเป็นห่วงตอนนั้นเองคือที่เขาเป็นห่วงลูกสาวนี่เพราะว่าลักษณะพี่แอดนี่ส่อว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะอาชีพ
อาชีพโดยอาชีพ
สุภาพบุรุษปะโทพี่สุภาพบุรุษไม่มี
เอาเป็นว่า แล้วคุณถามจริงๆว่าคุณพ่อคุณแม่พี่ตุ๊ห่วงพี่ตุ๊สอนในฐานะที่เป็นลูกผู้หญิงยังไงบ้าง ว่าลูกโตขึ้นมานะพ่อก็อยู่รถไฟ ถ้าลูกไปอยู่ครอบครัวเก็บเครื่องบินบ้างก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ไม่มีหรอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่คงไม่ได้คิดอะไร ยาวขนาดนั้นนะคะ
เขาสอนว่าไงบ้างเรื่องผู้ชาย
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้สอนเรื่องผู้ชาย
อ๋อ
แต่คุณพ่อแต่คุณแม่นี่ให้ความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนี่มากที่สุด
อ๋อก็เห็นแบบอย่างจากแม่
เห็นแบบอย่างแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มีชีวิต
ครับ
ที่น่าเอาเป็นตัวอย่าง
อ๋อพี่แอดเป็นศิษย์เก่าที่อุเทนถวาย
ครับที่เทพศิรินทร์
เทพศิรินทร์ก่อน
ที่อุเทนถวาย
ครับ
นะครับที่เทพศิรินทร์ถวาย
ระดับมัธยม เทพศิรินทร์
โอ้โห ผมพี่นี่มีเอาพี่ดีกว่าว่าถ้าจะพูดถึงโรงเรียนนะ9โรงเรียนทั้งหมด9แห่ง
อ๋อมันเป็นเคล็ดหรือเปล่าครับที่ต้องให้ครบแบบ9วัดอะไรเงี้ย
ไม่ใช่คือมันเป็นเองโดยที่ว่าตอนนั้นเป็นหน้าเขาเรียกว่าเป็นหน้าสงครามโลกครั้งที่สอง
เป็นหน้าเลย
เป็นยุคนั้นนะครับ
พี่แอดนี่เป็นคนยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
โลกครั้งที่สองเกิดมาก็ที่สะพานอ่อนนะครับหลังจากที่มาจากอุบลก็มาอยู่ที่สะพานอ่อนก็อยู่ใกล้โรงเรียนศรีสมุทรบำรุง
ครับ
ก็เรียนป.1 ที่นั่นนะครับป.1 ที่บำรุง โรงเรียนทิ้งระเบิดตอนโดนทิ้งระเบิดตอนสงครามโลกที่สองโรงเรียนทิ้งระเบิดใกล้บ้านเลยโดนทิ้งระเบิด เกือบตายทั้งกลุ่มทั้งกลุ่มเหมือนกันเพราะใกล้โรงเรียน
อ๋อ
โรงเรียนพังอพยพไปอยู่บางปะอินไปอยู่เรียนป.2 ที่โรงเรียนวัดจุมพลที่กายาราม
ครับ
แล้วก็พอ สงครามเลิกก็กลับมาที่บ้านเดิมก็มาเรียนที่ โรงเรียนอินทรศึกษาใกล้ๆบ้านนะครับ
ครับ
ย้ายบ้านมาจาก รองเมืองหรือพันอ่อนนะครับมาอยู่ที่บ้านพักรถไฟป.4 บริเวณป.4 ที่
ประตูวิทย์
โรงเรียนสตรีประเทืองวิทย์นี่โรงเรียนเดียวเขาเนี่ยนะครับ
อ๋อมาเจอกันที่โรงเรียนสตรีประเทืองวิทย์
ยังแล้วเขายังไม่
ยังค่ะยัง
นะเขายังเพิ่ง2 ขวบมั้ง
อ๋อพี่แอดจำได้ถึงขนาดที่พี่ตู้2 ขวบแล้วตอนนั้น9 ขวบ
ไม่นับอายุกันนะคะ
นับอายุ9 ขวบนะครับ9 ขวบพี่อยู่
แหมโอ้โห
อายุ10 ขวบ ไปอยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์พระเทพศิรินทร์นะครับม.1 ถึงม.7 ไปอยู่ที่เทพศิรินทร์
ครับ
ก็นี้พอ ตกม.7 อันนี้พอตกม.7
เขาภูมิใจมากนะก็ยัง
เขาไม่เรียกว่าตกเขาเรียกว่าเรียนซ้ำ
ก็ไปอยู่ที่โรงเรียนชาติก่อสร้างเชนถวาย
อ๋อครับ
แล้วกี่โรงเรียนแล้วล่ะ5แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มาต่อที่วิทยาลัยเทคนิค ทุ่งมหาเมฆ
ครับ
นะครับจากวิทยาลัยทุ่งมหาเมฆปั๊บมาจบ ที่ทุ่งมหาเมฆก็ มาแต่งงาน นะครับแต่งงานแต่แล้วก็หยุดมานานมาต่อปริญญาตรีที่ มหาวิทยาลัย วลัยอลงกรณ์ ราชภัฏวลัยอลงกรณ์นะครับ แล้วก็มาต่อปริญญาโทปริญญาเอกที่ มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย9มหาวิทยาลัย9แห่ง
9แห่ง9สถาบันการศึกษา
9สถาบันการศึกษา
นะครับตอนที่เจอมาแต่งงานตอนนั้นพี่แอดมีอาชีพอะไรครับ
ตอนนั้นพี่ยังเป็นนักศึกษาอยู่
ถามจริงๆ
นักศึกษาอยู่
แต่งงานหรือเปล่าหรือว่าแบบใช้ชีวิตคู่ด้วยแบบความรักคู่กัน
แต่งค่ะแต่แต่งเงียบ
อ๋อแต่งเงียบ
ก็มาสู่ขอเองด้วยนะ
มาขอเองด้วยนะมาคนเดียว
คุณพ่อคุณแม่คุณแม่คุณแม่
นึกว่ามาคนเดียวใจเด็ดจังตอนนั้น เล่นหนังยังหรือว่าเรียนหนังสือไปด้วยเล่นหนังไปด้วย
ตอนนั้นยังไม่ได้อะไรต่างๆนะก็ยังเพียงแต่ว่าชอบพอเขา
ชอบพอ
ชอบพอกันแล้วก็เห็นนิสัยใจคออะไรกันนะครับ
ครับ
ก็ตอนนั้นก็ รู้จักกัน
เวลาพูดสบตาหน่อยเวลาพูดสบตา
เปล่าคือเขาเป็นเพื่อนน้องสาว อันนี้เหตุมาเป็นเพื่อนน้องสาว
เป็นเพื่อนของน้องสาว
ของน้องสาว
น้องสาวคนที่มีสามีเป็นหมอดูนี่แหละฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
คนนั้นด้วยแต่ว่า
สามีเป็นรองผู้ว่าการททท
คนนั้นอีกคนนึงเป็น
อ๋อพี่แอดนี่มีพี่น้องกี่คนครับ
ทั้งหมดก็5 คน
5 คน
ครับ
พี่แอดเป็นคนโต
ครับแล้วก็
คนที่สองจะบอกชื่อน้องหน่อย
เอาของพี่สมบัติเมทะนีนี่ก็คนที่สองก็เป็นสายสวัสดิ์
สายสวัสดิ์
สายสวัสดิ์เมทะนี
เมทะนี
สายสวัสดิ์สำคัญ
สำคัญเมทะนี
สำคัญเมทะนี
ครับ
สุขุมาร
สุขุมาร
ที่ว่าเป็นภรรยาของหมอดูเนี่ยนะครับหมอดูไม่ใช่
โหนครับ
โหนเป็นโหนนะครับแล้วก็สำริดเมทะนี นะครับก็เป็น5 คน
5 คน ทีนี้มาพี่ตุ๊บ้างครับ พี่ตุ๊มีพี่น้องกี่คนครับ
กี่คนพ่อ มีพี่สาวคนโต
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจินตนา
จินตนา
มาใช้นามสกุลณถลาง
อ๋อจินตนาณถลาง
ค่ะแล้วก็พี่ชายอีกคนชื่อรัตนะ
รัตนะ
ค่ะรัตนะภูมิเล็กนามสกุลเดิม
ครับ
ค่ะแล้วก็มีตัวตัวเอง
อ๋อ
กาญจนา
เป็นน้องคนเล็กเลย
ไม่ค่ะมีน้องสาวอีกคนที่ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ค่ะ
พี่ตุ๊เรียนหนังสือที่ไหนครับ
เรียน โรงเรียนเดียวเขาค่ะสตรีประเทืองวิทย์
เริ่มตั้งแต่ประถมเลยเหรอฮะ
สตรี
สตรีประเทืองวิทย์
ประถม
และหลังจากนั้นฮะ
หลังจากนั้นก็ที่อมพรไพศาลค่ะ
อมรไพศาลที่นนท์ปากเกร็ด
ไม่ค่ะตอนนั้นยังอยู่ถนนพระอาทิตย์ค่ะ
ตอนอยู่ถนนพระอาทิตย์
อ๋อถนนพระอาทิตย์ศิษย์เก่าอมรไพศาล
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าต้องมีกิจกรรมร่วมอยู่ประจำ
ครับ
เจอพี่แอดครั้งแรกที่มีความรู้สึกว่าสุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ย มีสัญญาณอะไรมาในจิตใจเราทำให้เกิดการสั่นไหวเนี่ยที่ไหนครับ
ตอนแรกรู้ว่าจะชอบการแต่งตัวเขามากกว่า
เคยดูหนังเขาไหมเขาเล่นหนังหรือยังตอนนั้น
อ๋อยังค่ะยัง
อ๋อยังพี่แอดแต่งตัวไงฮะนุ่งกางเกงฟิตฟิต
อ๋อไม่
แบบนักกล้าม
ไม่เพอเอิญรู้ไม่ค่อยเหมือนใครเขาชอบผู้ชายนุ่งเกงยีนใส่เสื้อเชิ้ตขาวพับแขนโอ้โหนี่สเปคเลย
โอ้พี่แอดนุ่งยีน
นุ่งยีนแล้ว
ใส่เสื้อขาวพับแขน
สเปค
ขาวธรรมดาเนี่ยแล้วพับแขน
วันนี้เดี๋ยวช่วยนุ่งยีนใส่เสื้อขาวพับแขนหน่อยนะครับ
ไม่ได้เอามา
กี่ปีมาแล้วครับวันนั้นที่เห็นภาพนั้นเนี่ยจนถึงบัดนี้
โอ้ นานมาก
ก็ตอนนั้นพี่อยู่อุเทนถวายนั่นแหละ
แล้วกี่ปีฮะก่อนที่เห็น
อุเทนถวายไป
พอเห็นโทษนะพอเห็นเสื้อขาวพับแขนปั๊บเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อยากจะเป็นแฟนใช่ไหมแต่อย่างนี้ชอบ
ชอบเลยใช่ไหมฮะ
ชอบค่ะ
แบบพอเห็นปั๊บนี่ สายตาเนี่ยบอกเลยไหมว่าพอใจอะไรเงี้ยพี่แอดรู้สึกตัวได้เองไหมไม่รู้
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
ไม่ตอนนั้นเพียงแต่ว่าเป็นน้องสาวคนหนึ่งท่านเอง
คิดว่าเป็นน้องสาวคนหนึ่ง
เป็นน้องสาวคนหนึ่งแล้วก็แต่ว่า
คือบางวันก็เข้าไปบ้านเข้าไปทำกันบ้านกับน้องเขาไงฮะ จะเห็นพี่แอดก็แต่งตัวแล้วเขาก็หายไปเลยค่ะเขาไปกับเพื่อนเขานั่นแหละ
ครับ
ก็ไม่ได้ว่าจะ
แล้วพี่แอดคิดว่าเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่งแล้วพี่แอดแอบคิดเลยไปมากกว่าน้องสาวตอนไหนล่ะ ไปเห็นเขาทำอะไรหรือเกิดความรู้สึกยังไงขึ้นมา
ประกอบความดีให้เห็น
โอ้โห
แล้วครับประกอบอะไรบ้างครับ
ความดี คือหมายความว่า